Success Message 99 คลิปนี้ผมขอ 11 ยอดไลค์ครับ 30 เรื่องของ F16 1. F16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่พัฒนาโดย General Dynamics ปัจจุบันคือ Lockheed Martin ในสหรัฐอเมริกา 2. ทำการบินครั้งแรกในเดือนมกราคม พศ 2517 และนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐ ในเดือนสิงหาคม พศ 2521 3. F16 เป็นที่รู้จักในด้านความคล่องแคล่วว่องไวสูงจนได้รับสมญานามว่า Viper 4. มีความเร็วสูงสุดมัค 2 ประมาณ 1,500 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ 2,400 กม.ต่อชั่วโมง และระยะทางสูงสุดกว่า 2,000 ไมล์ หรือ 3,200 กิโลเมตร 5. F16 เป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกที่รวมระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ซึ่งแทนที่การควบคุมการบินแบบกลไกแบบดั้งเดิมด้วย Input Electronic 6. มีการเพิ่มที่นั่งเดี่ยวแม้ว่าจะมีรุ่น 2 ที่นั่งอีกรุ่นนั้นก็คือ F16D ที่มีที่นั่งควบคู่สำหรับนักบินและเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธ 7. F16 ได้รับการส่งออกอย่างกว้างขวาง และใช้งานในกว่า 25 ประเทศทั่วโลก 8. มีส่วนร่วมในความขัดแย้งและการปฏิบัติการทางทหารมากมายรวมถึงสงครามอ่าว ปฏิบัติการเสรีภาพอิรัก ปฏิบัติ Operation Freedom และการรณรงค์ทางอากาศของนาโตในคาบสมุทรบอลข่าน 9. F16 มีตัวเลือกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลากหลาย และสามารถบรรทุกขีปนาวุธ อากาศสู่อากาศขีปนาวุธ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีแม่นยำจรวดและปืนใหญ่ขนาด 20 มม. 10. มีความสามารถในการต่อสู้แบบอากาศสู่อากาศที่ยอดเยี่ยม และประสบความสำเร็จในการสังหารศัตรูจำนวนมากในการสู้รบแบบอากาศสู่อากาศทำให้ได้รับชื่อเสียงว่าเป็นนักสู้ dogfighter ที่มีความสามารถสูง 11. F16 ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตลอดอายุการใช้งานมีการแนะนำรุ่นและบล็อกที่แตกต่างกัน โดยผสมผสานระบบการบินขั้นสูงเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุง และความสามารถที่ได้รับการปรับปรุง 12. F16 เข้ากันได้กับมาตรฐานต่างๆของนาโตและมาตรฐานสากล ทำให้สามารถทำงานร่วมกันกับกองกำลังพันธมิตรได้ 13. มีระบบเรดาร์ที่ซับซ้อนที่ให้ความสามารถในการตรวจจับและติดตามระยะไกล 14. F16 มีความสามารถในการปฏิบัติการจากทางรันเวย์สั้น และรันเวย์ที่ไม่มีความพร้อมได้ทำให้เหมาะสำหรับปฏิบัติการเร่งด่วน 15. F16 ถูกใช้โดยทีมสาธิตทางอากาศหลายทีม รวมทั้ง United States Air Force United Air Force Thunderbird และ Royal Netherlands Air Force Solo Display Team 16 มันถูกใช้ในบทบาทต่างๆ รวมถึงความเหนือกว่าทางอากาศ การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด การขัดขวาง และการปราบปรามการป้องกันทางอากาศของศัตรู 17 F16 ได้รับเพิ่มคุณสมบัติในการทำภารกิจลาดตระเวน RF-16 และภารกิจปราบปรามขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของไววีเซน F-16JC 18 F-16 ได้สร้างสถิติความเร็ว และระดับความสูงไว้หลายรายการในปีพ.ศ. 2517 และ F-16 ได้ทำสถิติสูงสุดที่ความสูง 62,000 ฟุต หรือ 18,900 เมตร ในเวลา 3 นาที 27 วินาที 19 F-16 มีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง รวมถึงการทดสอบอาวุธพลังงานสั่งการและความสามารถในการบินอัตโนมัติ 20 มีการใช้โดยทีมการบินต่างๆทั่วโลกเพื่อแสดงความสามารถในงานแสดงทางอากาศและกิจกรรมต่างๆ 21 F-16 มีอัตราการสร้างการก่อกวนสูงนั้น หมายความว่าสามารถพลิกบินกลับไปปฏิบัติภารกิจอื่น ได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้ประสิทธิภาพการปฏิบัติการดีขึ้น 22 F-16 มีส่วนร่วมในโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศเช่น Euro Practice Air Force หรือที่เรียกว่า EFF ซึ่งมีหลายประเทศที่เข้าร่วมใช้เครื่องบินและอุปกรณ์ร่วมกัน 23 F-16 ถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆ เช่น อิสราเอล ตุรกี เกาหลีใต้ และอื่นๆ อีกมากมายบางประเทศ ได้อนุญาตการผลิตและผลิตเครื่องบินรุ่นของตนเองด้วย 24 F-16 ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบการบินขั้นสูง รวมถึงห้องนักบินกระจกที่ทันสมัย ระบบเรดาร์ที่ได้รับการปรับปรุง และเพิ่มขีดความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 25 F-16 มีการปรับปรุง เพื่อให้ทำภารกิจพิเศษต่างๆ เช่น F-16C ในฟาคอน ซึ่งติดตั้งการมองเห็นตอนกลางคืนแบบพิเศษ และความสามารถระบุเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้นในรุ่นนี้ 26 F-16 มีประวัติด้านความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง และได้รับการยอมรับในด้านการออกแบบที่แข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ 27 F-16 มีส่วนร่วมในโครงการวิจัย และพัฒนาหลายโครงการทดสอบ และรับรองเทคโนโลยีใหม่สำหรับเครื่องบินรบ ในอนาคตได้ตลอดต่อเนื่อง 28 F-16 ถูกใช้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการทดลอง และระบบต้นแบบรวมถึง X-16 อากาศยานไร้คนขับ UCAV และเครื่องบินทดลอง F-16LX 29 F-16 ได้รับรางวัลมากมายสำหรับการสนับสนุนการบินทางทหาร รวมถึงความเก่งกาจสมรรถนะ และความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ มากมาย 30 F-16 ถูกใช้อย่างกว้างขวางในการแข่งขัน และการฝึกซ้อมรบทางอากาศ เช่นการฝึกซ้อม Red Flag อันทรงเกียรติ ซึ่งจัดขึ้นที่ฐานทัพอากาศเนลิส ในเนวาดาสหรัฐอเมริกา และได้แสดงความสามารถที่เหนือกว่าอย่างต่อเนื่อง และเป็นหนึ่งในตัวเลือกของกองทัพหลาย ๆ ประเทศที่ต้องการเสริมกำลัง คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ